ครูจะมาบอกวิธีเซ็ตงบประมาณในแผนกจัดซื้อ ถ้าคุณไม่เซ็ตงบประมาณ คุณจะไม่รู้เลยว่า save cost ไปได้เท่าไหร่ ดังนั้นผลงานคุณจะไม่เกิด แล้วคุณจะไม่ชัดเจนว่าเฮ้ยยอดเท่านี้คุณทำผลงานได้เท่านั้น ดังนั้นครูจะบอกวิธีง่าย ๆ ที่คุณเอาไปตั้งต้นได้เลย เซ็ตงบประมาณมันไม่ได้ยากนะ คือบริษัทคุณอะขายสินค้าอะไร คุณต้องแตก BOM แตก BOQ อันนั้นออกมาให้ได้ ในตัวสินค้าคุณมันประกอบร่างอะไร ในตัวสินค้าของคุณอะมันมีอะไรประกอบเป็นตัวสินค้านั้นบ้างแตกออกมา พอแตกออกมาไอ้ชิ้นส่วนพวกนั้นแหละ คุณต้องไปหาราคามาใส่ พอหาราคามาใส่ใช่ไหม บริษัทคุณก็จะรู้ต้นทุนไอ้ตรงนี้แหละ เขาจะไปเสนอขายงาน เขาก็จะรู้แล้วว่าชิ้น เขาก็จะรู้แล้วว่าชิ้นงานตัวนั้นมันควรจะขายที่เท่าไหร่ อันนี้คือ based on ทั่วไปนะ มันไม่เกี่ยวว่าสินค้าตัวนั้นที่คุณตั้งมันเป็นแบรนด์ high แบรนด์อะไรนะ อันนี้แค่เป็นหลักการธรรมดาคือต้นทุนรู้แล้วจะตั้งราคาขายได้ อันนี้คือในธุรกิจทั่วไปที่เขาทำกันเนาะ ครูก็จะบอกคุณในลักษณะเนี้ย คุณต้องรู้ต้นทุนก่อน พอรู้เสร็จคุณถึงจะขายราคาได้ว่ามันได้กำไรไม่ได้กำไรยังไง จะตั้งราคาได้ถูก แล้วไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้พวก list รายการทั้งหลายเนี่ยที่มันมีราคาหยอดไปในนั้นไอ้ตรงนั้นน่ะคือต้นทุนของคุณ แล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าคุณจะซื้อของในราคาเท่าไหร่ คือถ้าซื้อต่ำกว่านั้น คุณก็จะได้กำไร แต่ถ้าสูงกว่านั้น คุณก็จะขาดทุน มันง่ายๆแค่นี้เองไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วไอ้เรื่องการทำต้นทุนไฟล์ control ยังไงนะ อยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ตอนนี้ครูกำลังอัปเดต คุณจะได้รู้ไฟล์ใหม่ตัวนี้ ไอ้ตัวใหม่ตัวเนี้ยคนที่เรียนอันเก่าอยู่ก็ยังไม่เห็นนะ เพราะครูยังไม่ได้ทำเข้าไป อันใหม่เนี่ยครูจะ re เข้าไปใหม่ ครูบอกเลย คนที่เรียนอันเก่า กับคนที่จะมาเรียนอันใหม่เนี่ยโคตรโชคดี เพราะคนที่ลงมาก่อนหน้านี้แล้ว ครูก็ให้เขาเรียนฟรีเลย แต่ถ้าเกิดคุณไปลงตอนหลังที่ครูทำคอร์สใหม่เสร็จแล้วคอร์สนั้นคุณตัดทิ้งคุณก็จะไม่ได้เรียนคอร์สนั้นแล้วคุณก็จะได้เรียนแต่คอร์สใหม่อย่างเดียว ดังนั้นรีบลงรีบตัดสินใจซะ เพราะคุณจะไปช่วยในบริษัทได้มาก อ่ะไออันเนี้ยครูบอกคุณเห็นภาพเนาะ คือถ้าคุณไม่ทำต้นทุน คุณจะไม่รู้ว่าคุณ save cost ให้บริษัทได้เท่าไหร่ คุณจะไม่รู้ผลงานคุณเป็นยังไง ไอเรื่องการ save cost เนี่ย เมื่อกี้ครูบอกคุณไปแล้วว่า ต้อง list รายการสินค้าทั้งหมดที่ประกอบเป็นตัวสินค้านั้น ถ้าสินค้าที่คุณผลิตขายมันต้องถอดแบบเป็น BOM ก็เป็น BOM ถ้าสินค้าที่คุณสร้าง มันต้องถอดเป็น BOQ มันก็ต้องเป็น BOQ เนี่ยค่ะ เอาตรงนั้นนะไปหยอดราคา คุณก็ต้องถามซัพพลายเออร์ว่าเฮ้ยไอสินค้าแต่ละตัวเนี่ยซัพพลายเออร์เขาขายราคาเท่าไหร่ ตรงนี้แหละค่ะ เอามาหยอดแล้วมันจะเห็นต้นทุน ไอ้ต้นทุนตรงเนี้ยบริษัทเขาก็จะไปกำหนดเป็นราคาขาย ไอ้ต้นทุนตรงนี้ก็เช่นกันที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะซื้อของได้ ถูกหรือว่าแพง มันต้องมีตัวเปรียบ ถ้าไม่มีตัวเปรียบคุณจะไม่เห็นผลงานตัวเองเลย ไอ้ตรงเซ็ตงบประมาณนี่แหละ ตัวเปรียบของมัน พอเห็นภาพเนาะเอาไปใช้ค่ะ อันเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการอยู่เรื่องเนี้ยคุณต้องเข้าใจเป็นอย่างดี แต่ถ้าตอนนี้คุณเป็นน้องๆ แล้วคุณต้องการที่จะเติบโตเรื่องนี้คุณก็ต้องรู้เลย แล้วครูมั่นใจว่าคนที่ติดตามคุณเนี่ยเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองต้องการเติบโต ถึงตอนนี้คุณยังไม่เป็นระดับหัวหน้าผู้จัดการผู้บริหารเจ้าของบริษัท แต่คุณได้เป็นแน่นอน เพราะคุณรักการเติบโต ยังไงก็ขอให้คุณอย่าหยุดการเรียนรู้ เพราะความรู้ที่คุณมีเนี่ยมันต่อยอดให้คุณร่ำรวยได้ มีความรู้รู้แล้วเอาไปลงมือทำแล้วมันจะเป็นประสบการณ์ของคุณ อย่างไงก็เรียนรู้เนาะอย่างที่ครูบอก เพราะสิ่งเนี้ยมันอยู่ติดกับคุณแล้วมันทำให้คุณเติบโต แล้วก็ดูแลสุขภาพเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ